อาจารย์คะทำไมมือที่สามเขายอมเลิกกับแฟนตัวเองแล้วมาคบกับแฟนเราคะทั้งที่เขารู้ว่าแฟนเรามีครอบครัวอยู่แล้วครับเขาก็คิดว่าที่ตรงนี้มันดีแต่สุดท้ายแล้วสองคนนี้จะไปไม่รอดครับถ้าคู่รักที่ทิ้งคนรักตัวเองต่างคนต่างทิ้งคนรักตัวเองแล้วมาคบกันสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับเขาตกนรกทั้งเป็นครับเพราะฉะนั้นยืนรอดูหายนะของทั้งคู่ได้เลยไม่ใช่แช่งเขานะแต่มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดคือมันหลีกหนีไม่ได้แสดงว่าเขามีวิบากกรรมมาแบบนั้นปล่อยเขาเลยครับถ้าเรารักเขาเราสามารถยืนดูเขาให้กำลังใจเขาอยู่ห่างๆวันใดที่เขาล้มเราค่อยเข้าไป support จิตใจเขาตรงนั้นก็ได้แต่ถ้าเราเดินออกมาไกลแล้วก็ควรเดินหน้าของเราต่อไปแล้วก็ยืนดูเขาอยู่ไกลๆก็พอนะครับ
หากท่านใดสนใจอยากได้รับคำแนะนำอยากได้รับการปรึกษา อยากได้รับแนวทางการแก้ไขปัญหา ช่องทางการติดต่อของเราคือช่องทาง ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ ไอ ดี ที่เราปักหมุดไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ คุณจะรับการปรึกษาทันทีแล้วพบกัน สวัสดีครับ